สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร 0644787995 ID Line nut240825 ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้แบ่งไม้ราคาเบาๆค่ะ ราคาเบาๆ ทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย วันนี้รู้สึกว่านุชอาการเริ่มจะแย่แล้วค่ะ <laughs> รู้สึกว่าจะปวดขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วนะคะ <laughs> หาเงินค่ายา หาเงินค่ายาค่าวัคซีนค่ะ ต้นนี้นะคะ แม่พันธุ์ 15 นิ้วนะคะ เป็นดำชมพูนะคะ ดำชมพูซึ่งสีก็เข้าแล้วนะคะ สีก็เข้า อันนี้เป็นใบใหม่เลยนะคะ เป็นใบใหม่ใหญ่ เริ่มใหญ่ แล้วก็ต้นนี้เขาได้ทรงคอมแพคมาดีมากค่ะ น้องได้ทรงคอมแพคมาดีมากอยู่ในกระถาง 15 นิ้วนะคะ ถ้าใครรับนุชขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะ ใหญ่มาก แล้วก็เขาจะมีพี่ใหญ่นะคะ มีพี่ใหญ่ซึ่งเขาสามารถใหญ่ได้แบบนี้นะคะ นี่ลงอ่างมังกรกันไปเลยนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย ใหญ่ได้แบบนี้นะคะ ใหญ่ได้อีกนะคะ ใหญ่ได้อีก ถ้าได้ความเย็นนะคะ ชมพูสวยมากค่ะ ชมพูสวยมากเลย วันนี้เปิดโปรโมชั่นให้นะคะ เปิดโปรโมชั่นให้ราคาเบาๆ ทรงคอมแพคนะคะ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ตัวนี้คอมแพคกว่าต้นพี่อีกนะคะ ปกติ 5,000 ค่ะ พิเศษให้ที่ 1,290 บาทค่ะ 1,290 บาทนะคะ 1,290 บาท ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ขอค่าจัดส่ง 150 บาทค่ะ 150 บาทนะคะ สวยมากค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ เป็นใบที่ค่อนข้างที่จะหนาแข็งแรงดีค่ะ ก็ชอบตรงที่เป็นทรงคอมแพคเนี่ยค่ะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ เก็บได้เก็บเลยค่ะ เก็บได้เก็บเลย 1,290 บาท ค่าจัดส่งอีก 150 บาทนะคะ นี่ด่างแบบนี้เลย ใบใหม่กำลังจะมาค่ะ ใบใหม่กำลังจะแทงมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ